มาทำเค้กดาร์กช็อกโกแลตคลีนสูตรนึ่งกินกันค่ะ ส่วนผสมตามนี้เลยค่ะ ในคลิปนี้เครื่องปั่นของเพียวจะเป็นตัวเล็กนะคะ เพียวเลยจะปั่น 2 รอบค่ะ ถ้าใครมีเครื่องปั่นอันใหญ่นะคะ ก็ปั่นรวมกันทีเดียวได้เลยค่ะ หลังจากปั่นเสร็จแล้วนะคะ ก็มาใส่ผงโกโก้ ผงฟูค่ะ และนำไปปั่นอีกรอบนึงค่ะ ก็จะได้เป็นเนื้อแบบนี้เลย เทส่วนผสมครึ่งนึงลงไปก่อนค่ะ แล้วก็โรยด้วยดาร์กช็อกโกแลตตามแต่ชอบเลยนะคะ แล้วก็เทส่วนผสมทั้งหมดลงไป เกลี่ยหน้าเขาให้ดาร์กช็อกโกแลตลงไปเล็กน้อยค่ะ แล้วก็ตกแต่งตามแต่ชอบค่ะ นึ่ง 30 นาทีนะคะ หลังนึ่งก็พักไว้ให้เย็นและนำมาตกแต่งได้เลยค่ะ ราดด้วยน้ำผึ้งนะคะ หรือเพื่อนจะเปลี่ยนเป็นสารให้ความหวานตัวอื่นตามแต่ชอบเลยนะคะ ตัวเนื้อของเขาก็จะแน่นๆหนึบๆค่ะ แล้วก็เข้มข้นด้วยโกโก้นะคะ เต็มปากเต็มคำมากเลยค่ะ จะเก็บไว้ในตู้เย็นได้ 3-4 วันนะคะ คลิปนี้จบแล้วค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย